อะไรไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องอยู่แล้วเราก็
เราก็ต้องอยู่ความรัก
blooming ความงามของเราออกไป แล้วก็มอบความสุขของเราให้กับทุกคน
ในเมื่อเบ่งบานแล้วเราเข้าความรักกันดีกว่าค่ะ ความรักครั้งแรกมันเจ็บปวดไหมแรกหรือว่าเป็นยังไงคะ
อืม เหมือนแอบชอบเขาข้างเดียวไหมแต่เสียบรักเป็นรุ่นพี่ด้วยมัน
เขาเป็นผู้ชายแท้อะไรอย่างนี้
เขาไม่ผู้ชายแท้ๆสุดท้ายเราก็จะรู้ว่าเดินต่อไปมันก็ทางตันอะเราก็ต้องหยุดแล้วก็กลับมาทบทวนตัวเองว่าเราควรจะเริ่มยังไง
อืม เออ คนนี้ไม่ได้รักกันแล้วทุกอย่างมันจะล่มสลายอ่ะมันจะคือจุดจบของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่มี มันไม่ขนาดนั้นนะคะอยากให้คิดว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักเขาเราอยู่ได้ เรามีครอบครัวเรามีตัวเอง เรามีพ่อมีแม่เราอยู่ได้สักวันหนึ่งอ่ะจะมีคนที่เหมาะกับเราแหละเข้ามาเอง
อืม แล้ววันนี้มียังคะ
มีแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกดีอะที่แบ่งบานเราก็คือแบบเจอพี่เขาครั้งแรกตอนที่ยังเป็นนักศึกษาใช่ไหมปี
โอเค
42จำได้ ก็เห็นเขาโทรศัพท์อยู่ที่ตู้สาธารณะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเคยรู้สึกไหมแบบ
ค่ะ
love at first sight อะแบบทุกอย่างมันดูฟรีไปหมดเหลือแต่เรากับเขาแยะมันดูวิ่งไปหมดเลยอะแล้วแบบคนนี้แหละคือคนที่
รักแรกพบ เออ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 
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาว่าเป็นเกย์หรือเปล่า เราแค่
อ๋อคือไม่รู้
คิดในใจว่าถ้าไม่เข้าถ้ำเสือเราจะได้ลูกเสือหรือเปล่า
ความแบบว่าเป็นเสืออยู่นะคะเป็นผู้ล่านะคะ
ก็แบบ
แล้วก็
นิดนึงแต่เราแค่เข้าไปเหมือนเราอะเป็นสินค้าชนิดหนึ่งเราจะต้องมีแพ็กเกจที่ดูดีเราจะต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเอื้อมถึงและจับต้องได้
แล้ว โอเค
แต่ดูแบบไม่ธรรมดา คือเราเข้าไปในขณะที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องเป็นแฟนเขา หรือเขาจะต้องเป็นแฟนเรา สิ่งแรกที่วันนั้นที่แพทต้องทำให้ได้คืออยากแบบ connect ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นเพื่อนกันได้เพราะเราเคยผ่านอดีตที่แบบว่า puppy love กับรุ่นพี่ที่แบบมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกตอนนั้นยังไม่ศรัทธาในเรื่องของคำว่าความรักระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย
อืมอืม งั้น
ตอนนั้นยังไม่มีแบบอะไรเลยอะไม่มีไลน์ไม่มีอะไรเลยเนาะ
เออเออเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันควรจะเริ่มจากการหยอดเหรียญหาเพจเจอร์เราก็ไปสะกิดขอโทษนะครับ
เจ็ดรักเขาเลยเขายังไม่รู้
เดี๋ยวโทรศัพท์เสร็จแล้วขอคุยด้วยหน่อยไหมครับ
มีคนต่อแถวอยู่ข้างหลังปะ
ใช่
มีเราแต่ไม่สนแต่ฉันจะคุยด้วยกับคนนี้
ไม่สนใจ ใช่แบบขอโทษนะครับแบบเออเดี๋ยวถ้าเกิดโทรศัพท์เสร็จแล้ว
คุยด้วยอะ
ก็ขอคุยหน่อยนะครับอะไรเงี้ยเขาก็วางโทรศัพท์ปั๊บเดินมาเราก็บอกว่าเออขอโทษนะครับ
ค่ะ
ผมชื่อนี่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 อยากเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยเขาก็โอเคไม่
ความสัมพันธ์เริ่มเลยปะ
เขามีแฟนอยู่แล้วเพิ่งมารู้กันตอนหลังๆ ว่าเขาเป็นเกย์แค่นั้นนะ
อ๋อ
ก็เขามีแฟนอยู่แล้วแล้วคือเขาเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาสองคน
อืม
แล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายหนึ่งคน ระหว่างที่เราไปทำความรู้จักกับเขาอะเขามีแฟนเป็นผู้ชายแล้ว เราคบอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไร เราขอเป็นเพื่อนกับเขานะ เรารอเขามาประมาณ 2 ปีอะเราก็ทำความรู้จักกับเขาแล้ว จนวันหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรของเขาขึ้นมา สิ่งที่เราได้มาเป็นแฟนเขาหรือได้ขึ้นของราชบัลลังก์ก็คือ
โอเค
เขาบอกว่าเพราะเราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายคือเราทำทุกอย่างดีให้เขาตั้งแต่ต้นจนถึงถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนเขาเราก็ยังทำดีกับเขาอยู่ดีนะครับไม่ไม่ได้รู้สึกว่าพอเราไม่ได้เขาเป็นแฟนเราจะเหวี่ยงหรืออะไรไม่ใช่
กิน อืม แล้วเออระเวียง
คืออย่าลืมว่าเรารู้จักรู้จักใครสักคนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นเรื่องของบุพเพเนาะมัน destiny เนาะใช่เพราะว่าความรู้สึกจากข้างในลึกๆ
อืมอืมอืม
เรารู้สึกแค่ว่าการรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราแค่อยากให้เขารู้สึกดีกับเราเสมอ
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้เขาเดือดร้อนแค่นั้น
อืม อืม